สวัสดีครับ พบกับช่องชาไทย ชาแนล นะครับ ตอนนี้ชาไทยก็อยู่ที่ห้องเรียน เขาเรียกว่าเรียนวิชาอะไรนะครับ
ออกแบบแฟชั่นค่ะ
ออกแบบแฟชั่นหรือว่าออกแบบเครื่องแต่งกาย <laughs> ว่าแบบว่าภาษาอีสานบ่อยเลยแบบติดเลย
เออ
ตอนนี้อันนี้ครับ ชิ้นสุดท้ายของห้องนะครับ
หิวข้าวแล้วค่ะ
เป็นการที่ ใช้กรรไกรตัดเหรอ สวยสวยตรงคอเสื้อ แตงกวาทำยังไงอ่ะ
ข้างล่างก่อนแล้วก็
ล่างเหรอ อ๋อ อันนี้ถ้าก็คงต้องซื้อคืนใหม่ ใช่ไหม
มีอยู่แล้ว
มีแล้ว
ไม่ต้องพับเอาแล้วก็ทำ
เฮ้ยสวยดี
สวยแล้ว
ขาวขาวมันตัดแดงดีอะ ถ้าใส่เครื่องประดับไปคงจะสวยมากเลย
ก็ได้ อาจารย์ชาชัยแนะนำหน่อยค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เหมือน
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าใส่ไปเดี๋ยวมันก็เข้ามันก็ดูดีเองอ่ะ
เออเดี๋ยว
อันนี้คือกำลังทำนะครับ
เหมือน
กำลังลุ้นของเพื่อนว่า
ยังไม่ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จสมบูรณ์คงจะ อลังการกว่านี้ครับเดี๋ยวเราไปดูของเพื่อนๆนะครับ
กำลังลุ้นของเพื่อนอยู่ว่า
ดูของคนนี้ก่อน ผมชอบมาก ยังรักษาคงเดิมของสไตล์เหมือนสไตล์มิสแกรนด์สไตล์นางงามนะครับ นี่ครับโอ้โห ของรถเบนซ์นะครับ สวยอ่ะ <laughs> ไม่ใส่เสื้ออะไรเลยเหรอ
มันเป็นผ้า
อ๋อเป็นผ้าแบบ บริสุทธิ์เนาะ จะให้รถเบนซ์ใส่ยังเลย <laughs> ยังคิดภาพไม่ออกเลยเนี่ย นี่สวยสวยสวย สวย ดูข้างหลังเป็นไง โอ้ข้างหลัง จัดที่สวยมากข้างหลังก็สวยครับ
วันนี้ทำในยุคของอะไรคะ
นี่
ชา
ครับ
วันนี้ทำในยุคของอะไร
ในยุคกรีกโรมัน
เย่
นี่ของเพื่อนครับ นี่ โหวตได้นะครับของใครสวยครับ นี่หนึ่ง นี่หนึ่ง นี่หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในคอมเมนต์นะ ปึ๊บอุ้ยแสงเข้าเยอะ นี่สองครับ นี่เบอร์สองครับ ในชุดกรีกโรมันนะครับ นี่สองมาที่สามนะครับ เบอร์สามเบอร์สาม นี่ นี่เบอร์3นะครับ เบอร์3ดูใกล้ๆเลย รายละเอียดเยอะครับ นี่เบอร์3ต่อมาดูเบอร์4เบอร์4โอ้ย แบบมันบอกไม่ได้ว่าของใครสวยกว่าใครมันแบบของคนละแบบของละแบบคนละสไตล์เลยครับผม แบบที่4นะครับ มาดูแบบที่4นี่ตัวนี้ ดูใกล้เลยแบบที่4โอ้ ทำจากผ้าผืนเดียวนะครับ4นะครับ มาดูที่5นี่ที่5ที่5นี่5ครับ5เบอร์5เบอร์5นะครับ โหวตกันได้นะครับเดี๋ยวดูรอบๆดีกว่าครับ หมุนหมุน นี่ ดูแบบ ไม่มีอะไรแต่มันดูแบบ มันดูแบบเหมือนแบบน่าค้นหาครับ มาดู6นะครับ6 6ทำ อุ้ยนี่ก็สวยของใครอ่ะ นี่6นะครับ นี่6นี่6นี่6นะครับ สวย นี่เดี๋ยวให้แฟนคลับนะครับ โหวตนะครับ แบบที่6ต่อมามาดูแบบที่7กัน เดี๋ยวมาฝั่งนี้ดีกว่า เข้าฝั่งไหนดี แบบที่7 7 7 7 7 7 นี่แบบที่7ก็สวย เดี๋ยวจัดให้เขาก่อน ให้ก่อนจะได้สวย นี่ อุ้ยสวยอ่ะ เวลาแบบ ขาวกับแดงมันแบบขึ้นกล้องมากเลยครับอาจารย์ ดูดิ สวยมากเลยอ่ะ ของใครเนี่ย โอ้ มิน่า สวยมิเชลสวยมากเลยอ่ะ ใช้แบบสีแดงนิดเดียวแต่ว่ามันทำให้โดดเด่นมาก
แสงแบบแสงไฟ
มันแบบสว่างเลยอ่ะ แล้วแบบไม่ต้องเยอะติดนี้เครื่องประดับนิดเดียวจบเลย แล้วเข็มไอ้อันนี้ไปเอาที่ไหนมา เหมือนแบบเตรียมมา แล้วจับนู่นจับนี่ใส่ โอ้โห ลงตัวเฉยเลยครับ อันนี้แบบที่7นะครับ อันมาดูแบบที่8นะครับ นี่ แบบที่8มันแบบ สวยสวยทุก รูปแบบเลยนะครับ แต่ว่ามัน คนละสไตล์ครับ ทำไมมันภาพลายๆอ๋อ นี่ครับ สวยครับ สวย นี่ แบบที่8นะครับ ช่วยกันโหวตนะครับ แบบที่แปดนี่แบบที่แปด สวยอ่ะ โอเคต่อไป แบบที่เก้าพึ่ง โว้ สวยอ่ะ อันนี้แอบเซ็กซี่นิดๆนะครับ ข้างบนเซ็กซี่แต่ข้างล่างเป็นกระโปรงยาว แหวก ขานิดๆนะครับ โอ้โห สวยอ่ะ จัดแฟชั่นเลยเลยได้เนี่ย ได้เลยอ่ะ โอ้โห นี่คือ ฝีมือของเพื่อนๆนะครับ สวยมากเลย แบบที่แปดโอเค เราก็ดู กันไปหมดแล้วนะครับ ทั้งสอง ทั้งแปดแบบแบบที่เก้าก็กำลัง ทำอยู่นะครับ โอ้ยแสง สว่างมากนี่ เดี๋ยว เรารอไม่ได้ไลฟ์สดเป็นคลิปเดี๋ยวเรารอดูชุด นี้ก่อนนะครับ ชุดที่เก้านะครับ มาต่อครับ ชุดที่เก้าเสร็จแล้ว นี่มาดู ชุดที่เก้า
สวยงามอะไรก็เปลี่ยน
ชุดที่เก้า
ครั้งที่แล้วมัน
เหมือนออกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นยังไงไม่รู้อ่ะ เป็นเพราะแตงกวาอ่านหนังสือ
ขยับ
อันนี้บ่อยเกินไป
ไม่มันเหมือนแบบชุดสบายใส่นอนก็ได้ใส่ อะไรเงี้ยเรากดออกขยับหุ่น
ชุดนอนเหรอ
ใส่ใส่
ได้ชุดนอน
ชุดนอนแต่ไม่ได้นอน สวยอยู่เพราะว่าขาวขาวกับแดงมันตัดกันดี
ไม่ใช่หนูว่าสวย
นะ
ถ่ายรูปช่วยกันดิ เฮ้ย บอกไม่ได้กันไม่ใช่
สวยสวยสวย คนละแบบ ของแตงกวาไม่เหมือนใครเลย นี่ครับคือผลงาน ของคณะอุตสาหการสร้างสรรค์นะครับ การดนตรีและการแสดงนะครับ นี่ เอกการแสดงของเรานะครับ
ได้แล้ว
ออกแบบเครื่องแต่งกายกรีกโรมันนะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
โอ้